เอาละครับทุกคนมาดูตัวอย่างเนื้อหาสาระตัวอย่างที่หนึ่งกันครับ ในตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยผมอยากให้เราเห็นภาพชัดเจนก่อนที่จะเล่นครับ เช่น เวลาที่เราต้องการทำกราฟ จุดเริ่มต้นของคนทำกราฟ ผมว่าต้องมองเป็นสองแกนก่อนใช่ไหมครับ ก็คืออะไรครับอ่าเราก็ลองวาดวาดไปก่อนในกระดาษก็ได้ใช่ไหมครับ มีแกนอะไรบ้างครับทุกคน มีแกน y ใช่ไหมครับ นี่แกน y ก็คือ vertical ก็คือแนวตั้งใช่ไหมครับ ต่อไปแกนอะไรครับ แกน x ครับทุกคนครับ พอเราได้จุดเริ่มต้นเสร็จปุ๊บเราก็มาดูนะครับว่าแกน y ส่วนใหญ่ข้อมูลเป็นอะไรครับ แกน y นี่คือส่วนใหญ่ข้อมูลเป็นอะไรครับทุกคน เป็นตัวเลขใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแกน x ข้อมูลจะเป็นอะไรครับ จะเป็นอะไรครับทุกคน จะเป็น text ครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของคนที่เขาสังเกตกันก่อน ก็คือก่อนที่เขาจะทำกราฟ อาจจะมองเป็นกราฟว่าอะไรครับ มีแกน x แกน y หลักๆ ก็คือมองเป็น สอง มิติถูกต้องไหมครับ พอเราจับจุดเริ่มต้นเสร็จปุ๊บ และเดี๋ยวเราก็ลองไปเตรียมข้อมูลบน Excel กันดูสิครับ มี x มี y หรือยังแค่นั้นเองใช่ไหมครับ อ่ะ เราไปลองเล่นข้อมูลครับ ทุกคนว่าข้อมูลที่เราจะเล่นเนี่ยแกนไหนมาก่อนครับ แน่นอนข้อภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะ x y z แสดงว่าแกน x น่าจะมาก่อน แล้วก็ตามด้วยอะไรครับ แกน y ใช่ไหมครับ แกน x ส่วนใหญ่เป็น text ใช่ไหมครับ ก็ลองใส่ข้อความเข้าไปทุกคนก็ลองใส่เข้าไปครับ Excel หมายถึงว่าฉลาดอยู่แล้ว แต่ก่อนเล่นเราควรจะเห็นภาพซะก่อนถูกต้องไหมครับทุกคน เสร็จแล้วแกน y ก็น่าจะเป็นตัวเลขใช่ไหมครับ ผมขอ random ตัวเลขก็คือสุ่มตัวเลขที่อยู่ในช่วง สิบถึงร้อยแล้วกันครับ ทุกคนก็ลองเล่นๆไปก็ได้ครับ จุดเริ่มต้นก็คือเรียนรู้จากการเล่นก่อน แล้วก็เดี๋ยวก็เลียนแบบถูกต้องไหมครับ พอผมได้ข้อมูลแกน x แกน y เสร็จปั๊บที่เหลือครับ ทุกคนคิดว่า Excel ฉลาดไหมครับ แน่นอน Excel ฉลาดอยู่แล้ว เวลาที่เราจะเลือกข้อมูลไปโชว์เป็นกราฟ ถ้าเราเตรียมแกน x แกน y อย่างนี้ไว้แล้วครับ เวลาเลือกเราไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งหมดก็ได้ครับทุกคนครับ ขอแค่ทุกคนคลุกวงในครับ ก็คือเลือกช่องใดช่องหนึ่งก็ได้ ขอให้มันโดนข้อมูลนะครับทุกคน นี่คือเทคนิคเริ่มต้นครับ ถ้าต้องการเอาเร็วๆด่วนๆ ก็เลือกช่องใดช่องหนึ่ง แล้วไปที่ไหนครับ Insert แล้วก็เลือกนะฮะ เลือกกราฟที่เป็นคอลัมน์สองมิติ ทุกคนสังเกตดูรูปกราฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ จุดเริ่มต้นของคนทำกราฟคืออะไรครับ ก็ต้องมองภาพก่อนว่าอะไรก็คือแกน y ใช่ไหมครับ แสดงว่าแกน y นะครับ ตัวเลขแกน x คืออะไรครับ text เห็นไหมครับ เห็นชัดเจนนะครับ ส่วนที่โชว์เป็นกราฟก็คืออะไรครับ ตัวเลขเห็นไหมครับ นี่ตัวเลขแกน y ส่วนแกน x นี่คืออะไรครับ อยู่แนวไหนครับ แนวนอน สรุปแล้วแกน y เป็นแนวไหนครับทุกคน แนวตั้งก็คือ vertical ใช่ไหมครับ แล้วก็อะไรครับ ส่วนที่เป็นแกน x ก็เป็นอะไรครับ horizontal ใช่ไหมครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราไปจับใช่ไหมครับ นี่เรียบร้อย นี่คือจุดเริ่มต้นของคนทำกราฟ และก็พอเราเตรียมข้อมูลเสร็จแล้ว เลือกช่องใดช่องหนึ่งก็ได้ไปโชว์เป็นกราฟ เราก็จะได้อะไรครับ ได้กราฟอัตโนมัติออกมา สอง มิติอย่างนี้ครับทุกคนครับ นี่คือตัวอย่างที่หนึ่ง sample ง่ายๆก่อนครับทุกคน เติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์ เอาละครับทุกคนในตัวอย่างที่สองผมขอต่อเนื่องจากตัวอย่างที่หนึ่งเลยครับเมื่อกี้ในตัวอย่างที่หนึ่งจากการสังเกตเราเตรียมแกน x ก่อนแล้วตามด้วยแกน y ใช่ไหมครับเดี๋ยวตัวอย่างที่สองเราลองสลับกันดูครับเราเตรียมแกน y ไว้ก่อนและที่เหลือเป็นแกนอะไรครับแกน x กันดูครับทุกคนครับแกน y ก็คือเป็นตัวเลขใช่ไหมครับทุกคนผมก็ใส่เข้าไป rand between ก็คือสุ่มตัวเลขใช่ไหมครับคำว่าสุ่มนี่คือช่วงตัวเลขที่ผมต้องการสุ่มสิบถึงร้อยอ่ะเราอาจจะได้คำตอบไม่เท่ากันก็ถูกต้องแล้วแล้วมันเป็นการสุ่มครับทุกคนอ่ะเสร็จแล้วผมก็อะไรครับไปเตรียมอะไรครับอ่ะแกน x ไว้ขวามือเอา y ขึ้นก่อนดูซิและเดี๋ยวลองดูว่าการทำกราฟของเรามันจะฉลาดไหมเห็นไหมครับเราก็ลองซ้อมกันก่อนนะฮะการเรียนรู้ที่ดีมาจากการเล่นก่อนทุกคนเห็นไหมฮะตกลงพอผมเตรียมข้อมูลสมมติผมเอาแกน y ก่อน x ก็คือ y มาก่อน x ดูครับทุกคนครับแล้วเมื่อกี้บอกว่าอะไรครับการทำกราฟแบบด่วนๆคืออะไรครับเลือกช่องใดก็ได้คลุกวงในก่อนสักช่องหนึ่งใช่ไหมครับแล้วไปที่ insert แล้วไปที่ไหนครับนี่เอาเอาเอาเนี่ยไอ้คอลัมน์สองมิติกันก่อนเนี่ยกราฟรูปอื่นก็ดูทีหลังทุกคนดูครับสังเกตดูครับความฉลาดมันลดลงทุกคน แสดงว่าอะไรครับถ้าเราเอาข้อมูล y ขึ้นก่อนแล้วตามด้วย x เนี่ยฮะความฉลาดมันจะลดลงเลยครับทุกคนครับแสดงว่าจุดเริ่มต้นที่ดีก็คือควรเป็นการเรียงข้อมูลให้ถูกต้องด้วยว่าแกนอะไรมาก่อนแกน x มาก่อนแกน y แกน y เป็นตัวเลขแกน x ก็เป็น text นี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใช่ไหมครับส่วนที่เหลือคืออะไรครับพอเราเอาแกน y ขึ้นก่อนแล้วแกน x มาทีหลังความฉลาดมันจะลดลงทันทีเลยทุกคนตอนนี้เราได้ประสบการณ์อะไรครับ เห็นว่าการที่เราจะทำกราฟประสบความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับการจัดข้อมูลด้วยใช่ไหมครับทุกคนครับใช่ครับถูกต้องครับการเรียบเรียงข้อมูลการจัดข้อมูลด้วยนั่นเองถ้าคุณเรียบเรียงข้อมูลมั่วๆเช่นคุณเอา y ก่อน x เวลาคุณทำกราฟก็เจอกับสถานการณ์นี้ครับทุกคนครับ เอาละถ้าเกิดว่าผมหมายมั่นปั้นมือว่าจะเอา y ขึ้นก่อน x แสดงว่าตอนทำกราฟเนี่ยผมไม่สามารถ insert กราฟแบบปกติแบบนี้ได้ทุกคนเห็นไหมครับผมต้องเปลี่ยนวิธีการทำกราฟครับเช่น step แรกก็คือเลือกแกน y ก่อนนี่ผมเลือกเฉพาะแกน y เห็นไหมการใช้งานของเราเห็นไหมครับถ้าเราไม่วางแผนดีๆเวลาทำกราฟเราก็ต้องมานั่ง select เองก่อนครับทีละชุดทีละชุดเช่นชุดที่หนึ่งก็คืออะไรครับแกน y ก็คือหมายถึงข้อมูลที่เอาไปโชว์เป็นกราฟและทุกคนก็ไปที่ insert ครับและหลังจากนั้นรูปกราฟของเราก็จะมาเห็นไหมครับ พอทุกคนได้รูปกราฟเสร็จปั๊บทุกคนดูครับตอนนี้แกน y ของเราเรียบร้อยใช่ไหมครับต่อไปแกน x ล่ะเห็นไหมฮะนี่ฮะถ้าเราไม่เรียบเรียงดีๆเห็นไหมครับการทำกราฟจะยากขึ้นหรือว่าใช้เวลานานขึ้นตอนนี้แกน y มาแล้วครับต่อไปแกน x เนี่ยคืออยู่แนวไหนครับทุกคนแกน x อยู่แนวนอนแสดงว่าก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องสังเกตก่อนถูกต้องไหมครับทุกคนครับแนวนอนก็คืออะไรครับ horizontal สรุปว่า step ที่สองก็คืออะไรครับ ผมก็ต้องไปเอาข้อมูลแกน x มาใส่ครับทุกคนก็คือแนวนอนถูกต้องไหมครับทุกคนก็น่าจะเดาว่าไปที่ไหนครับทุกคนคลิกขวาบนแท่งกราฟตัวทีครับคลิกขวาบนรูปกราฟก็ได้และเลือกคำสั่งอะไรครับ เลือกเลือกนี่เลือกก็คือ select select data ครับก็คือไปเลือกข้อมูลแกน x เราตั้งเป้าหมายกันก่อน แล้วไปที่ไหนต่อครับแกน x ก็แนวนอน ทุกคนก็สังเกตกันว่าแนวนอนสิครับนี่ฮะไม่ใช่มานั่งแปลเยอะๆครับเราสังเกตครับ horizontal คือแนวนอน ก็คือแกน x ส่วนซ้ายมือน่าจะแกน y แสดงว่าพอเข้ามาแถวๆนี้ปุ๊บก็ต้องใช้การเดากันบ้างอ่านี่คือแกน x ใช่ไหมครับแกน y เมื่อกี้แกน y โอเคแล้ว แล้วแกน x ล่ะอยู่ไหนข้อมูลเห็นไหมครับเราก็น่าจะคลิกไปที่ไหนครับ edit แล้วก็ไปเลือกมาสิว่าเอาอะไรมาโชว์แกน x แล้วก็เลือกมั่วๆไปก่อนก็ได้ ถ้าเลือกปุ๊บมันไม่ได้ก็ลองเลือกเฉพาะข้อมูลไม่ต้องเลือกหัวมาสิครับเห็นไหมครับ นี่คือถ้าเราไม่ได้เรียบเรียงข้อมูล ถ้าเราไม่ได้จัดข้อมูล x y y x ถ้าเราเอา y ขึ้นก่อน x การทำกราฟก็จะเป็นอย่างนี้ครับทุกคนครับ รู้สึกว่าจะช้าและก็เสียเวลากว่า แต่ก็ทำได้เหมือนกันครับทุกคนครับ เติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์ เอาละครับทุกคนครับ หลังจากที่เราผ่านมา สอง ตัวอย่างแล้วผมว่าตัวอย่างที่ สาม เราจะได้เห็นความชัดเจนมากขึ้นใช่ไหมครับ แสดงว่าตอนนี้ถ้าผมจะนิยามลงไปตรงนี้ก็น่าจะ x ใช่ไหมครับ ควรจัด x มาก่อน y ใช่ไหมครับทุกคนครับ เยี่ยมมาก ส่วนตรงนี้ผมสุ่มตัวเลขขึ้นมาเฉยๆนะครับ <laughs> ต่อไปครับ คราวนี้พอเราได้จุดเริ่มต้นเสร็จปุ๊บเนี่ยที่เหลือเราก็ลองเพิ่มข้อมูลเข้ามาอย่างเช่นนี่คืออะไรครับ วาย หนึ่ง นะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไรครับ อาจจะเป็นอ่า y y สอง ก็ได้ใช่ไหมครับส่วนอันนี้ครับผมใส่สูตรมาเลยครับ reference มาจาก วาย หนึ่ง ก็คืออะไรครับ เท่ากับ บี สอง enter ผมก็ลองมานั่งเล่นต่อก็ได้นะ ก็คือผม reference มาเป็น วาย สอง เลยก็ได้อะเท่ากับเลยแล้วก็ double click จึ๊กๆ เสร็จเรียบร้อยครับ และหลังจากนั้นความฉลาดมันก็น่าจะมาอยู่นะถ้า x และไป y ถูกต้องไหมครับทุกคน เราก็คลุกวงในสักช่องก็ได้ แล้วไปที่ไหนครับ insert แล้วก็เลือกอะไรครับทุกคน กราฟที่เป็น สอง มิติบอกแล้วทดสอบแค่นี้ก่อน ส่วนที่เหลือเดี๋ยวค่อยๆเล่นกันครับทุกคนเลือกมาเลยจึ๊กเห็นไหมครับ ทุกคนก็จะได้กราฟออกมาแล้วพอเราได้กราฟออกมาตอนนี้แน่นอนครับแกน y เห็นไหมครับแกน y มีข้อมูล สอง ชุด เขาจะพยายามบอกว่า วาย หนึ่ง สีอะไร ทุกคนก็สังเกตเอาเองนะครับ วาย สอง สีอะไรก็สังเกตเอา คราวนี้ข้อมูลมันเท่ากันพอดีเพราะผมใส่สูตรว่าเท่ากับทุกคนลองดูครับ enter ครับเห็นไหมครับสูตรมันจะคำนวณใหม่เพราะว่า random มันจะทำงานตอนที่ผม enter ลงไปครับนี่ฮะกราฟมันก็จะวิ่ง auto ใช่ไหมครับคราวนี้ทุกคนสังเกตดูที่แท่งสีส้มครับผมเล็งที่แท่งสีส้มสักแท่งครับทุกคนคลิกขวาครับ แล้วเลือกคำว่า change series chart type นี่ และผมเข้าไปเลือกเป็นกราฟชนิดที่เป็นอะไรครับ วาย สอง นะผมขอเลือกเป็นอะไรครับเป็นกราฟเส้นทุกคนลองดูรูปกราฟครับ เห็นไหมครับพอเราได้จุดเริ่มต้นที่ดีแล้วที่เหลือก็เรียกว่าเป็นการขยับขยายครับทุกคนเราก็จะได้กราฟอะไรครับได้กราฟแบบผสม combo กันก็ได้เนี่ยฮะจุดเริ่มต้นของชีวิตแสดงว่าแนวความคิดของ Excel ก็คือถ้าคุณเข้าใจจุดเริ่มต้นแล้วที่เหลือคุณก็มองว่าเป็นอะไรครับก็มองว่าเป็นการขยายความออกไปเช่นคุณก็ขยายแกน y ออกไปอีกสักอันสิครับและคุณก็ลองไปโชว์เป็นกราฟเส้นดูครับคุณก็จะได้ทั้งกราฟแท่งและก็กราฟเส้นแล้วครับทุกคนครับเติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์ เอาละครับทุกคนครับหลังจากที่เราได้มองเห็นตัวอย่างทั้งสามผ่านไปแล้ว ผมว่านะ ตอนนี้ผมขอพูดคำนี้ก่อนดีกว่า อ่ะ ผมเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินคำนี้แล้วใช่ไหมครับ Spreadsheet ครับทุกคน ตกลงเนี่ยจริงๆ Excel มันเป็นโปรแกรมชนิดที่เรียกว่า Spreadsheet Spreadsheet มันสื่อถึงอะไรครับ ก็บอกว่าการเรียนรู้ที่ดีเนี่ยคุณควรจะเรียนรู้จุดเริ่มต้นก่อน และค่อยขยับขยายออกไปทุกคน เรียนรู้จากน้อยไปหามาก เรียนรู้จากง่ายไปหายาก เรียนรู้จากใกล้ตัวไปหาไกลตัว ตอนนี้เรากำลังใช้โปรแกรม Spreadsheet อยู่ครับ พอเราได้จุดเริ่มต้นที่มั่นคงแข็งแรงแล้วครับ ที่เหลือก็เรียกว่าขยับขยาย และเนี่ยตัวอย่างเนี้ยผมจะพาทุกคนมาขยับขยายแล้วครับ สมมุติตอนนี้ผมจะใส่เป็นอะไรก็ได้ครับ อันนี้ผมใส่เป็นอะไรครับ เป็นมันก็ได้ใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้อาจจะเป็นปีเท่าไหร่ครับ อ่าถือว่าปีเท่าไหร่ครับ อ่าปีห้าหกแล้วกัน อ่ะ ตกลงผมจะมีข้อมูล สองสาม ปีก็ได้ผมก็รูดไป ห้าเจ็ดใช่ไหมครับ ห้าแปด อ่ะผมขอ สาม ปีแล้วกัน แล้วก็ส่วนตัวเลขตรงนี้ผมก็ random between อยู่ครับขี้เกียจพิมพ์เสียเวลาครับรูดเลยแล้วกันครับรูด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 เลือกเลือก double click เสร็จเรียบร้อยเนี่ยครับก็เรียกว่าเรากำลัง spreadsheet แล้วครับก็คือค่อยๆขยับขยายครับคราวนี้พอผมขยับขยายไปเสร็จปั๊บเนี่ยส่วนใหญ่ข้อมูลของเราที่เอาไปโชว์เป็นกราฟเห็นไหมครับอาจจะมีหลายๆชุดหรือว่ามีหลายๆซีรีส์มากขึ้นก็ได้ตกลงแล้วแกน y ของเราข้อมูลก็มีเท่าไหร่ก็ได้ก็แล้วแต่เราใช่ไหมครับและที่เหลือผมก็เลือกช่องใดช่องหนึ่งใช่ไหมครับคอนเซปต์ครับคลุกวงในเข้าไปครับ insert และผมก็เลือกกราฟรูปเดิมนี่แหละเริ่มต้นยังไม่ต้องไปเล่นเยอะครับทุกคนลองดูแถวๆนี้ครับนี่เราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างสิเห็นไหมครับพอข้อมูลเยอะขึ้นบางทีกราฟรูปเดิมก็เริ่มเบื่อแล้วถ้าเบื่อแล้วก็ลองมาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นอย่างนี้บ้างดูสิแค่นั้นเองครับและผมก็จัดไปครับทุกคนดูสิครับผมก็ได้กราฟอีกรูปแบบหนึ่งแล้วทุกคนหลังจากนั้นก็ไปตกแต่งความสวยงามครับให้มันดูเข้าใจง่ายขึ้นเพราะ Excel เวอร์ชันใหม่ๆนี่คือมันง่ายและเร็วสังเกตมากกว่าจำมันฉลาดอยู่แล้วทุกคนและหลังจากนั้นทุกคนค่อยๆไปดูที่คำว่า Quick Layout ครับคำว่า Quick แปลว่าด่วนๆอยู่แล้วแสดงว่า Excel ในเวอร์ชันใหม่ๆมันเน้นง่ายๆเร็วๆด่วนๆครับทุกคนครับและผมลองไปเลือก Layout มาสัก Layout หนึ่งครับ เอ้นะครับเราจะเลือก Layout อะไรก็ได้ครับที่มันเหมาะกับเราที่สุดตอนนี้ครับลองดูครับอ่าที่ผมเจอบางคนก็ชอบ Layout ตัวนี้ครับเพราะอะไรครับอ่ามันทำให้เราเห็นภาพชัดเจนว่าอะไรครับทิศทางไปยังไงบ้างเห็นไหมครับนี่แสดงว่าการนำเสนอกราฟมันก็ขึ้นอยู่กับอะไรครับวัตถุประสงค์ของคนทำกราฟนะครับเนี่ยบางคนพอเอาข้อมูลหลายๆปีมาเปรียบเทียบกันก็วางเป็นอย่างนี้แล้วก็มีเส้นบอกด้วยว่ากว้างเป็นสูงยังไงก็คือเห็นแนวโน้มไปด้วยเห็นความกว้างไปด้วยก็แล้วแต่มุมมองเห็นไหมครับเพราะนั้นจุดเริ่มต้นของ Excel อย่าลืมนะครับที่เหลือถ้าเราได้จุดเริ่มต้นแล้วค่อยๆขยับขยายกันออกไปแล้วการนำเสนอกราฟของเราก็จะค่อยๆขยับขยายไปด้วยนะครับเปลี่ยนวิธีการนำเสนอได้แบบง่ายๆเร็วๆด่วนๆครับทุกคนครับเติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์ เอาละครับทุกคนตัวอย่างที่ ห้า เราลองมาขยับขยายกันต่อครับคำว่าขยับขยายก็คือก็แล้วแต่จะใส่ label นะครับ สมมติตอนนี้ผมมีลูกค้าผู้ชายนะครับ ผู้หญิงนะครับนี่ผู้ชายผู้หญิงเห็นไหมครับ ที่เหลือผมก็ random มาแล้วกันนะขี้เกียจใส่ตัวเลขเองก็ใส่สูตร random มาเสร็จเรียบร้อย เห็นไหมครับ ข้อมูลของเราก็เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆครับตอนนี้ครับ ส่วนที่เหลือเราก็มา make อะไรครับมา make sure กันก่อนก็ได้ ผมขอ insert แล้วกันนะฮะทุกคน ตกลงตอนนี้มันก็น่าจะเป็นแกนอะไรครับ แกน x ส่วน male กับ female ก็น่าจะเป็นแกน y ใช่ไหมครับ อันนี้อาจจะเป็น y หนึ่ง y สอง ก็ได้ ผมขอบอกว่านี่คือข้อมูลแกน y ชุดที่ หนึ่ง ข้อมูลแกน y ชุดที่ สอง ใช่ไหมครับ แล้วหลังจากนั้นผมลองเลือกช่องใดช่องหนึ่งอ่าตอนนี้กราฟของผมเป็น สอง อย่างก็คือไม่ชายก็หญิงลูกค้าของผมนะครับ แต่ละเดือนตอนนี้เดือน Jan ลูกค้าผู้ชายมาใหม่เท่านี้ผู้หญิงมาใหม่เท่านี้ นี่คือลูกค้าใหม่สมมุติ <laughs> ชายหญิงนะครับก่อนแล้วแต่การนำเสนอบอกแล้วครับ เลือกช่องใดช่องหนึ่ง insert และผมก็คลิกไปที่ไหนครับก็กราฟแถวๆนี้เห็นไหมครับ เมื่อกี้ก็เล่นแล้วไอ้นี้ก็เล่นไปเรื่อยๆก็เบื่อแล้วไอ้นี้ก็เล่นไปก็เบื่ออ่ะถ้าเราเบื่อตรงนั้นลองมาเล่นตรงนี้ดูบ้างสิอ่า เป็นแนวตั้งแนวตั้งก็เบื่ออีกออกมาแนวนอนกันบ้าง เห็นไหมครับทุกคน เพราะฉะนั้นพอผมเล่นเล่นปุ๊บบางทีนะ ผมก็ไปเปลี่ยนชนิดของกราฟเพื่อเปลี่ยนการนำเสนอไปอีกรูปแบบนึง บางทีผมก็มองว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ แล้วก็แบ่งไปเป็นผู้ชายเท่าไหร่ แบ่งไปเป็นผู้หญิงเท่าไหร่ครับ นี่ทุกคนก็เห็นภาพแล้วครับที่เหลือผมก็เห็นชัดเจนมากขึ้นเห็นไหมครับ หลังจากนี้ผมก็น่าจะอะไรครับ ก็น่าจะไปปรับอะไรครับ ความสวยงาม male female ปรับตรงไหนก็ได้ ผมว่าไอ้เรื่องพวกนี้เราค่อยๆคลิกค่อยๆดูกันดีกว่าเนาะ เอาละมันเรียกว่าอะไรล่ะคลิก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 เอาไปอยู่ด้านขวาได้ไหมอ่า เสร็จเรียบร้อย นี่ฮะ ที่เหลือครับ Jan แต่นี้ยังเป็น December ทำไงต่อล่ะ ก็คลิกขวาไปที่อ่า format แกน format แกนเข้าไป แล้วเราก็ไปปรับแต่งสิครับ มีคำว่า reverse อะไรสักอย่างไหม reverse นี่ category in reverse order ทุกคนก็ได้เรื่องนะครับ นี่ครับ Jan เห็นไหมครับ Feb ก็เรียงรายกันตามนี้เห็นไหมครับ ค่อยๆสังเกตค่อยๆเล่นค่อยๆคลิกขวา ขอแค่ใช้เมาส์ให้เป็นครับ ผมก็เห็นชัดเจนแล้วครับ นี่ครับการนำเสนอกราฟในตัวอย่างที่ ห้า ผมก็เปลี่ยนบรรยากาศว่าอะไรก็ตามที่เป็นไปได้ สอง อย่างอาจจะนำเสนอในรูปนี้ก็ได้ถูกต้องไหมครับที่เหลือครับ ที่เหลือทุกคนก็มานั่งดูซิว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิตล่ะ นี่ค่อยไปดูต่อกันในตัวอย่างที่ หก ดีกว่าครับทุกคนครับ เติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์ เอาละครับทุกคนครับสำหรับตัวอย่างที่หกเนี่ยผมขอต่อเนื่องจากตัวอย่างที่ห้าแล้วกันครับผมขออนุญาต copy worksheet ออกมาเป็นจากชีตที่ห้านะครับ copy worksheet ออกมาครับและผมขอเปลี่ยนชื่อชีตเป็นชีตที่หกครับ เอาละตกลงผมขอขยายความต่อเลยดีกว่า ก็คือจริงๆแล้วการนำเสนอก็แล้วแต่ลูกเล่นของเราใช่ไหมครับอ่ะผมขอเปลี่ยนวิธีเล่นอย่างนี้ครับ ทุกคนสังเกตไหมครับว่าการนำเสนอของผมเป็นไปได้สองอย่างตอนนี้ก็คือไม่ชายก็หญิงใช่ไหมครับ อะไรก็ตามที่เป็นไปได้สองอย่างบางทีนะ อย่างอีกอย่างผมจะใส่เป็นเครื่องหมายติดลบครับ ผมขอเปิด female แล้วกัน แล้วก็หน้า random between ผมใส่ติดลบแล้วกันครับ ลบเลยนะ ติดลบครับ ใส่ค่าติดลบครับ เอาละ และผมก็ดับเบิลคลิกสูตรลงไป จึ๊ก เอาละครับ เรียบร้อยครับ ทุกคนดูครับ พอผมปรับเป็นค่าติดลบดูกราฟครับ กราฟมันก็สื่อความหมายได้ง่ายขึ้นในอีกมิติหนึ่งใช่ไหมครับ อะไรที่ไม่เกี่ยวก็ delete ก็ได้ใช่ไหมครับ ต่อไปครับ ไอ้ตรงนี้มันอยู่แถวนี้มันบังเกินไปก็คลิกขวาสิครับ ตรงแกน format แกน และผมก็ไปดูสิครับ แกนของผมจะเอายังไงดี นี่ label label เขาเรียก label แล้วตรงนี้ครับ label เราเลือกเป็น position ไปอยู่ที่ low แล้วกัน ดูสิ อ๋อ ไปอยู่ตรงนั้นดีไหม high ไปอยู่ตรงนั้นดีไหมก่อนเลือกเอาครับ ตกลงจะเอายังไงดี อ่ะ ตกลงผมขอเป็น low แล้วกัน เห็นภาพชัดเจนแล้วครับ แล้วก็ก่อนจบผมเล็งไปที่แท่งกราฟใดแท่งกราฟหนึ่งคลิกขวา แล้วก็ format data series และผมก็ไปปรับตรงนี้ครับ นี่นี่ปรับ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 จึ๊ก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 สังเกตดูแท่งกราฟครับทุกคน อ่า ดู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 จึ๊กเก่าไปเรียบร้อย เห็นไหมครับ ในตัวอย่างที่หกเนี่ยผมผมขอต่อเนื่องจากตัวอย่างที่ห้ามาเมื่อกี้ แล้วก็การนำเสนอก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งครับ ก็เข้าใจได้เหมือนกันครับ เห็นไหมครับว่าชายเท่าไหร่หญิงเท่าไหร่ ชายหญิงอะไรเยอะกว่าก็พอมองเห็นจากแท่งกราฟได้ทุกคน อย่าลืมนะครับ เรื่องของกราฟมันหมายถึงการนำเสนอ การนำเสนอก็คือเราจะสื่ออะไร เพราะนั้นเวลาที่ผมจะสื่ออะไรที่เป็นไปได้สองอย่างบางทีผมใส่เป็นค่าบวกกับค่าลบ และก็นำเสนอกราฟในรูปนี้ก็ไม่ผิดครับทุกคนครับ ก็ดูดีครับทุกคน เติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์ โจทย์ที่คุณจะได้รับแบบเต็มๆสำหรับคอร์สนี้ผมว่าผมพาไปดูกันดีกว่าทุกคน อย่ากระพริบตานะครับ เอาละผมเชื่อมั่นว่าคนใช้ Excel ทำกราฟเป็นอยู่แล้ว แต่สำหรับคอร์สนี้ผมจะแชร์ให้เห็นตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นประยุกต์ใช้ขั้นสูงสุดเลยครับว่ากราฟเริ่มต้นยังไงนะฮะแล้วก็จบประมาณไหนเลยครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่งครับอ่ะใครผ่านบ้างใครตกบ้าง ผมก็เห็นชัดเจนเลยนะฮะใครผ่านก็น่าจะเป็นสีอะไรก็สังเกตได้ใช่ไหมครับใครตกก็น่าจะเป็นสีอะไรก็สังเกตได้ใช่ไหมครับต่อไปครับดูตัวอย่างที่สองครับตัวอย่างที่สองก็คือค่าลบค่าบวกครับก็เห็นไหมครับเป็นเงื่อนไขครับค่าบวกก็เป็นอีกเงื่อนไขเป็นอีกสีหนึ่งค่าลบก็เป็นอีกเงื่อนไขอีกสีหนึ่งเห็นไหมครับอัตโนมัติด้วยครับทุกคนครับต่อไปครับตัวอย่างที่สามครับเป็นเงื่อนไขมากกว่าเจ็ดสิบห้าเป็นอีกสีหนึ่งยี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าเป็นอีกสีหนึ่งน้อยกว่ายี่สิบห้าเป็นอีกสีหนึ่งลองดูสิครับจริงหรือเปล่าครับนี่ครับวิ่งอัตโนมัติเลยครับไม่ต้องมานั่งแมนนวลแล้วครับผมเห็นไหมครับเราก็จะทำกราฟอะไรที่มันเป็นเงื่อนไขเพราะยุคนี้เป็นยุคของเงื่อนไขที่ผมเจอครับนี่วิ่งตามสีตามเงื่อนไขอัตโนมัติครับทุกคนต่อไปลองดูประโยชน์กันต่อสินี่ฮะเรื่องของค่าเฉลี่ยมากกว่าค่าเฉลี่ยน้อยกว่าค่าเฉลี่ยก็แล้วแต่เราไป apply นะครับแต่ใน concept ของผมเนี่ยผมค่อยๆเริ่มต้นจากง่ายไปหายากก็คือเริ่มต้นจากไส้ในแล้วก็ค่อยๆขยับขยายออกไปครับทุกคนครับลองดูตัวอย่างต่อไปครับ เห็นไหมครับบางคนต้องการโชว์ว่ามากกว่ามากกว่าค่าเฉลี่ยเท่าไหร่บ้างเห็นไหมครับก็เห็นชัดเจนครับแล้วก็อัตโนมัติด้วยครับทุกคนดูครับทุกอย่างเราจะเล่นกันแบบ auto หมดครับทุกคนไม่ต้องมานั่ง manual นี่ครับบางคนก็อยากจะขยับขยายออกมามีเส้นด้วยอย่าได้เห็นเส้นของค่าเฉลี่ยด้วยเห็นไหมครับก็เห็นอัตโนมัติเลยครับนี่ครับและแยกแยะสีสันตามเงื่อนไขให้เราอัตโนมัติเลยครับทุกคนเนี่ยให้เห็นว่าตอนนี้เราจะไปประยุกต์ใช้อย่างไรก็ได้ค่าสูงสุดค่าต่ำสุดก็ได้อะไรที่เป็นค่าสูงสุดก็เป็นสีฟ้าฟ้าอะไรที่เป็นค่าต่ำสุดก็เป็นสีส้มทุกคนก็เห็นชัดเจนเห็นไหมครับเงื่อนไขวิ่งอัตโนมัติเลยครับเราก็ประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายเห็นไหมครับเราจะเอาคำสั่งอะไรเข้ามาช่วยในการจัดการก็ได้ครับเห็นไหมครับพอเราเข้าใจ Excel แล้วเนี่ยแท้ที่จริงเราก็จะรู้ว่าอะไรควรเป็นอะไรส่วนใหญ่ที่ผมเจอปัญหาที่ Apply Excel ไม่ได้เพราะอะไรครับยังไม่รู้เลยครับเริ่มต้นยังไงแล้วก็ขยับขยายกันอย่างไรมากกว่านี่เห็นไหมครับเรื่องของกราฟก็แล้วแต่ Apply เห็นไหมครับบางคนก็ไปนั่งทำมาโครด้วยครับนี่ผ่านเท่าไหร่นี่ผ่านก็คือสีฟ้าตกก็เป็นสีส้มเห็นไหมครับก็เห็นชัดเจนก็แล้วแต่เรา Apply เห็นไหมครับทุกคนต่อไปครับตัวอย่างต่อไปบางคนก็เนี่ยฮะข้อมูลมีทั้งหมดสิบสองเดือนอ่าเริ่มต้นที่หนึ่งจบที่เดือนสิบสองทุกคนอย่ากระพริบตาจบที่เก้าได้ไหมใส่เลขเก้า enter อย่ากระพริบตาครับเห็นไหมครับนี่หนึ่งถึงเก้ามาถูกต้องนะครับต่อไปหนึ่งถึงเจ็ดดูสิ โอเคถูกต้องอันนี้เปลี่ยนเป็นสามได้ไหมดูสิหนึ่ง สอง สาม สามถึงเจ็ดแล้วโชว์ค่า max ค่า min ด้วยเห็นไหมครับตอนนี้ผมให้เราเห็นชัดเจนนะครับว่าการประยุกต์ใช้ Excel แท้ที่จริงมันต้องค่อยๆเลยครับสั่งสมประสบการณ์ แล้วเราก็เอาประสบการณ์เหล่านั้นมาประยุกต์เป็นงานของเราแล้วก็ให้มันเป็นระบบโต้ตอบอัตโนมัติได้ด้วยนะครับทุกคนครับนี่ครับขยับขยายได้ออกไปได้เรื่อยๆแล้วครับต่อไปครับดูตัวอย่างกันต่อครับบางคนก็ต้องการคลิกดูตรงนั้นบ้างคลิกดูตรงนี้บ้างต้องการดูอย่างนี้บ้างเห็นไหมครับเราก็สามารถทำกราฟแบบโต้ตอบได้นะครับอัตโนมัติเลยครับทุกคนต่อไปครับตัวอย่างต่อไปนี่ บางคนต้องการเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเห็นไหมครับนี่ครับนี่ฮะคลิกแล้วเด้งไปเด้งมาคลิกปุ๊บเด้งไปเด้งมารู้เรื่องด้วยครับเห็นไหมครับใช้องค์ประกอบเข้ามาช่วยในการนำเสนอบน Excel ดูไปดูมาก็จะคล้ายๆกับแดชบอร์ดใช่ไหมครับทุกคนครับใช่แล้วครับทุกคนเห็นไหมครับเราสามารถเอาความรู้พื้นฐานทั้งหมดเอามายำเพื่อมองเป็นงานของเราได้และเราก็สามารถเปลี่ยนการนำเสนอกราฟแบบแท่งเป็นอย่างอื่นบ้างเป็นแบบพายบ้างเป็นแบบโดนัทบ้าง conditional formatting บ้างแล้วก็เอามานำเสนอในหนึ่งหน้าจอให้มันเห็นภาพรวมๆทุกคนดูสิครับแล้วก็ไปใช้เครื่องมือนักพัฒนาเข้ามาช่วยบ้างเห็นไหมครับนี่ครับเราสามารถประยุกต์ใช้แบบนี้ได้เลยผมจะแนะนำเป็นขั้นเป็นตอนทุกคนสามารถเรียนรู้และเลียนแบบได้ทันทีครับตรงนี้ครับต่อไปครับดูตัวอย่างกันต่อนอกเหนือจากนั้นก็เป็นกราฟน้ำตกเห็นเป็นกราฟที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงทุกวันนี้บางที่ก็ทำกราฟน้ำตกกันเยอะครับและกราฟน้ำตกก็ทำได้หลายแบบอีกครับทุกคนดูครับก็ผมก็จะแชร์เห็นว่าทุกอย่างมีที่ไปที่มาแล้วก็สามารถเรียนรู้และก็เลียนแบบได้เลยครับทุกคนครับ ที่เหลือยังมีอีกเยอะแยะมากมาย ผมว่านะ อื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย ผมก็จะมาชี้ประเด็นให้เห็นทุกอย่างว่ากราฟที่เขาให้มาเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ทุกคนครับไม่ต้องเป็นห่วงครับ ผมมีเวิร์กช็อปอีกเยอะแยะมากมาย และผมการันตีว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์แบบเต็มๆแน่นอนสำหรับการประยุกต์ Excel สำหรับทำกราฟหรือว่าชาร์ตของเรานะครับ สำหรับคอร์สนี้ผมถ่ายทอดความรู้จากประสบการณ์ตรงด้วยสโลแกน เติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์เน้นเวิร์กช็อปปฏิบัติให้เห็นจะจะส่วนทฤษฎีสามารถไปอ่านที่ไหนได้หมด ขอแค่อะไรครับเวิร์กช็อปและเห็นภาพชัดเจน ผมขอแค่นี้พอครับ นี่คือถ่ายทอดความรู้จากประสบการณ์ตรงด้วยสโลแกนเติมเต็มตรงประเด็น และก็ต่อยอดได้ชัวร์จริง ๆ ไม่มั่วด้วยครับทุกคนครับ เอาละครับ ก็ก่อนที่เราจะลงทะเบียนก็ลองไปดูตัวอย่าง sample ทั้ง เจ็ด ตัวอย่างด้านล่างก่อนก็ได้ทุกคน ลองไปคลิกดูครับ ผมก็จะอธิบายเป็น step by step ขอแค่ทุกคนคลิกดูตัวอย่าง เจ็ด ตัวอย่าง ทุกคนก็จะได้รับประโยชน์แบบเต็มๆ แล้วเจอกันครับสำหรับคอร์สนี้ครับ จัดเต็ม Excel Chart and Graph ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม